ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่งานขุดสระอีกแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วครับ มีแต่ขุดสระกับขุดคลองนี่แหละครับ เป็นงานประจำของเอิร์ธสายจกเลยนะ โอ้ อันนี้เราก็จะมาทำการขุดสระตักดินใส่รถดั้มนะครับวันนี้ เหตุผลที่ต้องตักใส่รถดั้มคือ เราจะทอยมันเสียเวลาครับ เพราะว่ามันเป็นสระขนาดยาวเลยนะพี่น้อง ฝั่งซ้ายโยนดินไม่ได้ครับเนี่ย โยนได้ฝั่งเดียวครับ ก็เลยต้องเอารถดั้มทอยออกก่อนนะครับ ให้ถึงจุดที่เราทำการเหวี่ยงดินได้นะ ให้ถึงจุดที่เราพอที่จะเหวี่ยงถึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราพับไปเนี่ย ดินหนึ่งบุ้งกี๋เนี่ย มันจะโยนหลายรอบนะครับ แล้วก็มันเสียเวลานะครับ สู้เอารถดั้มวิ่งไปรอบเดียวเลยจบ เอารถดั้มวิ่งไปเทนะครับ ง่ายครับ ไม่ต้องไปทอยให้เสียเวลาครับ ต้องการดินตรงไหน ตรงไหนดินเยอะ ตรงไหนดินขาดก็ใช้รถดั้มนะครับ วิ่งเอาไปเทเลยจบ ง่ายด้วยครับ ไวด้วย ถ้าเราทอยเนี่ย โอ้โห เสียเวลาสุดๆครับ ในกรณีที่เราต้องทอยดินไกลๆ หรือว่าต้องทอยดินเยอะๆนี่ คือรถดั้มมันลงไม่ได้จริงๆนะครับ เราถึงจะเอาแมคโครทอยนะครับ สำหรับหน้างานบางหน้างานนะครับ อาจจะมีดินเลนหรือว่าดินเละนะครับ ที่ให้รถดั้มลงไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำการทอยนะครับ เยอะขนาดไหนเราก็ต้องทอยนะครับ งั้นงานจะไม่เดินนะครับ ถ้ามาจอดรอทำทางให้ดินมันแห้ง แล้วก็ใช้รถดั้มลงไปมันเสียเวลานะครับ เราก็ต้องทำการทอยให้มันเสร็จไปเลยครับ ถ้ามันพอปูทางวิ่งได้ก็จะปูวิ่งครับ แต่ว่าบางที่นะครับ บางจุดมันปูวิ่งไม่ได้นะพี่น้อง ก็เป็นแบบนั้นนะครับ สำหรับงานตัวนี้มันวิ่งได้ครับ ดินทรายก็จริงครับ แต่ว่ามันลงได้นะครับ รถดั้มของเราก็จะเป็นยาง9นะครับ รถดั้มยาง9กับยาง8ก็อาจจะยากนิดหนึ่งครับ เพราะว่าดินทรายเนาะ ดินทรายมันทำให้รถมัน อันนี้ครับ คือ รถล้อเล็กๆนี่มันจะ กระเด้านะพี่น้อง มันจะกระเด้าดินนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะ เอาเป็นว่าเอารถดั้มวิ่งง่ายสุดแล้วครับ สำหรับงานทอยดินนะ ก็มันก็ไม่เสียเวลาเท่าไหร่ครับ สำหรับการรอรถดั้มนะครับ เราก็ใช้รถดั้มแค่คันเดียวนะครับนี่ ใช้รถดั้มวิ่งดินแค่คันเดียวครับ เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้มันเป็นพื้นที่ดิน มันเป็นพื้นที่แคบนะพี่น้อง สำหรับตัวนี้นะครับ งานตัวนี้มันเป็นพื้นที่แคบครับ คือดินมันจะทิ้งแค่หัวท้ายเลยครับ มันโยนข้าง ยากนะครับ มันส่วนมากมันจะทิ้งหัวท้ายครับ เราก็เลยต้องใช้รถดั้มนะครับ วิ่งไปเทหัวแล้วก็เทท้ายนะครับ ถ้าโยนข้างมันก็อันนี้นะครับ มันทำให้ ดินตกไปที่คนอื่นนะครับ เพราะว่าข้างๆคันปูนี่จะเหลือแค่ ข้างแล้วไม่ถึง5 เมตรนะครับ แต่ฝั่งทางนู้นเหลือเยอะอยู่ครับ อยู่8 เมตรครับ ก็ จะเป็นทางกว้างที่สุดแล้วครับ ฝั่งกว้างที่สุดนะครับ เราก็เลยต้องใช้รถดั้มนะครับในการทอยดินนะครับ บางหน้างานเนี่ย โยนดินได้ มันก็ดีไปอย่างนะครับบางหน้างานนี่ มันใช้รถดั้ม ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าที่มันแคบ บางหน้างานเราก็ไม่ได้ใช้รถดั้มเลยนะครับ โยนดินได้รอบ หรือว่าทอยดิน ไม่เยอะนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้รถดั้ม แต่บางหน้างานเราต้องใช้นะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมีรถดั้ม ไว้ติดตามตลอดเวลานะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ดีไหมครับ ดีนะครับ มีรถดั้มนะครับ เนี่ย สมมุติว่าเราขุดอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ดินฝั่งทางนู้นนะครับ เราทำไงครับ ถ้าไม่มีรถดั้มเราก็ต้องทอยไปนะครับ พับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วกี่ต่อกว่าจะถึงขนาดนั้นนะครับ มันต้องใช้เวลาเยอะขนาดไหนครับ กี่รอบ เวียงไปกี่รอบถึงจะถึงนู่นนะครับ เนี่ยนะครับ ข้อดีของการมีรถดั้มไว้ประจำนะครับ ส่วนมุมฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะโยนดินขึ้นไปเองเลยนะครับ ผมจะให้แกวิ่งอีกประมาณ 2-3 เที่ยวนะครับ จะให้แกวิ่งประมาณ 2 เที่ยวนะครับ ผมก็โยนดินเกือบถึงพอดีนะครับ ผมจะโยนดินไปสต็อกไว้นะครับ ไปกองไว้ก่อน พูดง่ายๆนะครับ ให้มันพ้นแนวสระนะครับ ให้มันพ้นในสระของเรานะครับ แล้วเราก็จะทำการขุดสระให้เสร็จนะครับ แล้วมาเคลียร์ดินทีหลังนะครับ เพราะว่าที่มันแคบครับพี่น้อง เพราะว่าฝั่งนู้นก็เป็นอ้อยนะครับ อ้อยของชาวไร่นะครับ เป็นของคนอื่นนะครับ ไม่ใช่เจ้าทางนี้นะครับ ปกติถ้ามันเป็นเจ้าเดียวกันนี่เราสามารถให้เขาเหยียบอ้อยไปได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นอ้อยเจ้าข้างๆนะครับ เราก็เลยต้องกองดินไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ